สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาเล่าปัญหา กัน วันนี้วันที่ 10 เมษา เราไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกมาแล้วก็ เรารีบมากเลยเพราะว่าเมื่อวานแม่ให้เราซื้อกับข้าวแล้ว เราไม่มีเงิน ก็เลยหมายถึงว่า คือเขาไม่ได้โอนให้เราแต่เรามีเงินสดอยู่ แล้วทีเนี้ยเหมือนเขาไม่ได้โอนมาแล้วเขาให้เราออกไปใช่ไหมออกเงินไป ซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้เราอะ คือแพลนเงินไว้แล้วว่าจะเอาไปเติมน้ำมัน ปรากฏว่าใช้ไปพอใช้ไปเสร็จมันก็เหมือนกับ วันต่อมาเราก็ขอแม่ ว่าขอเงิน ได้ไหม ขอเงินแม่ได้ไหมไม่มีสติเลยอะ รู้สึกไม่มีสติเลยอะทำยังไงดีอะ เราต้องบ้าแล้วแน่ๆเลย อ๋อ <laughs> ทำไมปัญหามันเยอะจังเลย เครียดอะเครียดมากอะนี่ จิตจะไม่ปกติแล้วนะ <laughs> นี่กูทำอะไรเนี่ย น่าเบื่อจัง เครียดมากอะคืออยากตายมากรู้สึกเหนื่อยกับชีวิตมากอะ พี่เขาส่งอันนี้มา เพิ่มเสียงเพลงอีกนิดนาที <sighs> เออ เครียดอะเครียดมากอะเครียดมากอะขอโทษนะ มันมีปัญหาแบบเนี้ยมันก็เครียดดิ เหนื่อยอะทำไมอะ หูฟังก็ไม่ได้เอามาอะไรวะเนี่ย เครียดมากอะ
หากถ่ายรูปติดแฮชแท็กลงโซเชียลมีเดียทางวัดก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนผลงานถวายพระเจ้าฟ้าก็สามารถเขียนลงกระดาษที่นำไปได้เลยแวะมาสัมผัสและถ่ายรูปเก็บไว้เยอะๆนะครับ นิทรรศการนี้จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพโอกาสครบรอบ 70 พรรษา โดยคอร์สแรกนี้มหกรรมจากมหกรรม
1.11
มีราชินีดอกไม้น้ำและปริญญาดอกไม้มหัศจรรย์แห่งชีวิตและพืชมากมายถวายเศรษฐกิจพอเพียงก่อนทำเกษตรจัดตั้งแต่วันที่ 3 ถึง 4 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 2 แต่เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็น และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย ทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนลงนามถวายพรเจ้าฟ้า ก็สามารถเขียนได้เลยหลัง5 โมงเย็น และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กเย็นและ
อ๋อเหนื่อยอะ สัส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  เครียดอะทำยังไงดีอะ อ๋อนี่เราต้องทำงานเหรอเนี่ย โอ้โหจะบ้า เครียดจังเลยทำยังไงดี เช่เราทำงานไม่ได้แน่เลยถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยเนาะเราต้องตายแน่เลย เหนื่อยว่ะ
เพราะโภชนาการคือพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ วันนี้ผมจะมาทำความรู้จักกับนิทรรศการ 70 พรรษา
นิทรรศการลงใหม่ เชี่ยเอ้ย ลืมอ่ะ หรือมันดังไปไม่รู้ นิทรรศการลงใหม่ นิทรรศการลงเก่าเนี่ย
เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็น และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่
พี่นิ้งทำกิจกรรม No, right?
อาคารเฉลิมพระเกียรติ 2 ตั้งแต่เวลา 8 โมงถึง 5 โมงเย็น และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนลงนาม
2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ไม่ชอบซ้อมพิเศษเลยอ่ะงือ นี่ค่ะ ค่อยๆ
8 โมงถึง 5 โมงเย็น และหากถ่ายรูปติดแฮช แท็ก
Oh no
และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดีย 8 โมงถึง 5 โมงเย็น และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเรา
ไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะ
และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนลงนาม 8 โมงถึง 5 โมงเย็น และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนลงนามถวายพระพรเจ้าฟ้า และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนลงนามถวายพระพรเจ้าฟ้าก็สามารถเขียนลงในกระดาษที่นั่งถวายพระพรได้เลยเรามาสัมผัสและถ่ายรูปเก็บกันไว้เยอะๆนะคะ
ไปนะคะ
และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมี เจ้าฟ้าก็สามารถเขียน ทางเราก็จะมี และหากถ่ายรูปติดแฮช และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนลงนามถวายพระพรเจ้าฟ้าก็สามารถเขียนลงได้ถึง5 โมงเย็นและหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กมาโพสต์ลงโซ และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็และหากถ่ายรูปติดแฮชและหากถ่าย และหากถ่ายรูปติดแฮชแท็กมาโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบ ทางเราก็จะมีของทางเราก็จะมีของที่มีเดียทางเราก็จะมีของที่ระลึกมอบให้ด้วยนะสำหรับใครที่สนใจเขียนลงนามถวายพระพรเจ้าฟ้าก็สามารถเขียนลงได้ถึง5 โมงเย็นแล้วมาสัมผัสและถ่ายรูปเก็บกันไว้เยอะๆนะครับ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็ได้มั้ง แกเราเครียดอ่ะ <laughs> จะต้องตายแน่เลยเดี๋ยวไว้ถึงบ้านค่อยเล่าแล้วกัน เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยมาก เหนื่อยจริงๆนะเนี่ย ทำไม ฉันต้องทำไหวสิ ขอโทษเลยอ่ะ ก็อยากทิ้งของไว้นะแต่ว่าเดี๋ยวมันหาย ก็ดีนะแบบว่าเฝ้าโซนเนี้ยมันแต่ว่าฉันทำข้อผิดพลาดแล้วค่อยเล่าให้ฟัง เจ็บนิ้วอ่ะ งั้นก็ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ปะ ของไม่น่าจะหายมั้ง ไปแป๊บเดียวเอง จริงๆมันก็ไม่ควรประมาทหรอกแต่ว่าไม่น่าหรอก ไปแป๊บเดียว นี่อ่ะเดี๋ยวไปอัพงานส่งก่อน ไปเรา